สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การประกวดวงโยธวาทิตนักเรียนนักศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ กิจกรรมดีๆที่กรมพละศึกษาจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้ว ซึ่งรายการนี้ล่ะค่ะเป็นที่รวบรวมสุดยอดวงโยธวาทิตชั้นนำของเมืองไทยเข้ามาประชันอย่างมากมาย และวันนี้เราได้รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม ทีมใดวงใดจะได้ครอบครองถ้วยอันทรงเกียรติจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอดใจรอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศของพิธีเปิด และไปทำความรู้จักท่านคณะกรรมการกันค่ะ
และที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้นะคะ คือภาพบรรยากาศของพิธีเปิดการประกวด วงโยธวาทิตนักเรียนนักศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยในปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดค่ะพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการประกวด รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนจากกรมพละศึกษา ก็ได้เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และสำหรับการประกวดวงโยธวาทิตในครั้งนี้ กรมพละศึกษาก็ได้คัดสรรผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านดนตรีในแขนงต่างๆ ทั้งที่เป็นชาวไทยและชาวต่างชาติมาเป็นคณะกรรมการตัดสินค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานที่กรมพละศึกษาต้องการจะยกระดับให้รายการนี้มีระบบการจัดการประกวดและเกณฑ์ในการตัดสินมีมาตรฐานทัดเทียมระดับสากล เพื่อที่จะเฟ้นหาสุดยอดวงโยธวาทิตทั้งในประเภทนั่งบรรเลงและเดินแถวแปลขบวนที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดของเมืองไทย เป็นตัวแทนของประเทศในการเข้าร่วมการประกวดในระดับนานาชาติต่อไปค่ะ และคณะกรรมการตัดสินท่านแรกค่ะ คอลินแม็กนัท ท่านที่สอง พิรุณเจวง ท่านที่สาม เผ่าพันธุ์อำนาจธรรม ท่านที่สี่ กิติเครือมณี ท่านที่ห้า ไมเคิลเทอร์เนอร์ ท่านที่หก ไมค์รูบิโน ท่านที่เจ็ด วานิชโพธาวานิช และท่านสุดท้ายค่ะ อัลเบิร์ตโล
คุณผู้ชมคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เพราะคณะกรรมการแต่ละท่านค่ะ ต่างก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการดนตรีทั้งระดับประเทศและระดับโลกมาแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าเกณฑ์ในการตัดสินเป็นไปตามมาตรฐานสากลแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตก็ได้
และที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้นะคะคือภาพบรรยากาศของขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติทั้งหกประเภทค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาแล้วด้วยนะของเราอีกสักหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับคุณผู้ชมของเราคึกคักเลยนะครับคุณ
โดยในครั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
นิดครับ
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะต้องมา
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรด
ร่วมลุ้น
เธอได้รับ
กระหม่อมให้นายอัฐนิติดิษฐอำนาจ
รางวัลจากการแข่งขันวงโย
สวยงามแล้วก็เป็นการใช่แล้วค่ะเรียกว่าสมเกียรตินะคะผู้ที่ได้
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มาในการประกวดและมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่วงโยธวาทิต
คนที่เคลื่อนเข้าสู่สนามไปป้ายชื่อของการประกวดธงชาติและ
ที่ชนะเลิศการประกวดค่ะ
ขบวนธงอมรและลำดับต่อไปนะครับก็
ซึ่งประกอบไปด้วยประเภทก ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับซึ่งผู้อัญเชิญพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ประเภทขอ
คือนางภูสิตาเจนครับสำหรับผู้เข้าประกวดในทุกวงแล้วก็ทุกสถาบันเลยนะครับ
ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประเภทคอ
และสำหรับประเภทต่อไปเครื่อง
ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ปีนี้อีกสักครู่หนึ่งเราจะเห็นฝีไม้ลายมือแล้วก็ได้ทราบ ผู้ที่ลำดับต่อไปนะครับเป็นขบวนอัญเชิญถ้วย
ประเภทนั่งบรรเลง ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
กุมารีประเภทประถมศึกษานะคะ ซึ่งในประเภทนี้ค่ะผู้ที่เป็นผู้แทนในการอัญเชิญถ้วยพระราชทาน
ประเภทเดินแถวมาร์ชชิ่ง ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ได้แก่
ประเภทระดับประถมศึกษาถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีค่ะ
อาจารย์พัชราเทียมเพชร ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนา จากกรมพละศึกษาค่ะ
มาชมการประกวดกันต่อค่ะในประเภทเดินแถวมาร์ชชิ่งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยปีนี้ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษค่ะเพราะมีทั้งวงหน้าเก่าหน้าใหม่ตบเท้าเข้าร่วมประชันกันมากถึง สิบเอ็ด วงด้วยกันค่ะ โดยในรอบคัดเลือกนี้คณะกรรมการถึงกับต้องหนักใจค่ะเพราะแต่ละทีมแต่ละวงนั้นล้วนมีดีต่างกันซึ่งยากแก่การตัดสินแต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ได้สามวงสุดท้ายที่ทำได้ดีที่สุดผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ มาชมกันต่อค่ะกับวงที่สองและที่เห็นอยู่นี้ก็คือสารสาสน์วิเทศศึกษาค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษาจังหวัดสมุทรปราการ ผู้อำนวยการนางวริศนันเดชปานประสงค์ ผู้ควบคุมวงนายสุนทรหนองเส ผู้ฝึกสอนนางสาววรวดีเดชานนท์ คทากรนายธนวัฒน์เผ่าหฤหัน
แถวมาร์ช
และในประเภทเดินแถวมาร์ชชิ่งถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ชนะเลิศได้รับถ้วยพระราชทานได้แก่
รางวัลชนะเลิศได้แก่
วงโยธวาทิตโรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษาสมุทรปราการ
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
โรงเรียนวัดราชบพิตรกรุงเทพมหานคร
โรงเรียนวัดราชบพิตรจากกรุงเทพมหานคร
เลิศอันดับสองได้แก่
และรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
วงโยธวาทิตโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนกรุงเทพมหานคร
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนจากกรุงเทพมหานคร
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆวงโยธวาทิตทั้ง แปด โรงเรียนด้วยนะคะ น้องๆทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ นี่แหละค่ะความสามารถทางด้านดนตรีของเด็กไทยไม่แพ้ชนชาติใดในโลกค่ะ และตอนนี้ค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้ว ขอขอบคุณกรมพละศึกษาที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆอย่างนี้เสมอมา และวันนี้ค่ะดิฉันวนัทนันท์มายุรุลาไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ